สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเพื่อนๆตื่นเต้นมากเราพาทุกคนมาเที่ยวค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Hoop Station นะครับ สยามสแควร์วันครับ
เข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
ไปดูกันครับ
100 miles per hour.
พิเศษสำหรับแฟนๆ 23 Mania ทุกคนค่ะ เพียงใส่โค้ด HS Mania ทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ สินค้าราคาปกติได้รับส่วนลด 10%ค่ะ รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือน สินค้าที่ลดราคาอยู่แล้วนะคะ ใส่โค้ดเนี่ยก็ได้รับสิทธิ์จับรางวัลทุกเดือนเช่นกันค่ะ พิเศษขนาดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ซื้อสินค้าเกี่ยวกับบาสเกตบอลทั้งหมดนะคะ นึกถึง Hoop Station ค่ะ
อันนั้นแน่ทำอะไรคะไม่แน่
ลอง AJ หน่อยครับ
อือหือรุ่นไหนเนี่ย
11 โลครับ
นี่
Left because I know my people needed me. Diamond in the rough, I don't know what it is they see in me. Go down as a legend.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิตูแอมมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยนะคะ Boston Celtics ค่ะ ในฤดูกาลที่ผ่านมาถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่สามารถเอาชนะ Golden State Warriors และก็ไม่สามารถคว้าแชมป์ที่ 18 ค่ะในประวัติศาสตร์ของทีมตัวเองได้ แต่การที่พวกเขาเนี่ยผ่านเข้าสู่ NBA Finals นะคะ เรียกว่าสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ เป็นอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามค่ะ พวกเขาเนี่ยยังไม่บรรลุเป้าหมายนะคะ การสร้างทีมนะคะยังคงต้องดำเนินต่อไปดังนั้นค่ะ วันนี้เรามาฟังกันนะคะ ว่าการมาของ Malcolm Brogdon ค่ะ แล้วก็ danilo Gallinari เนี่ยนะคะ มีผลอย่างไรบ้างกับทีมค่ะ อยู่กับพวกเราจนจบวิดีโอนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ค่ะ อย่าลืมนะคะทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอไลค์ด้วยนะคะ ถ้าหากใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เด็ดๆจากพวกเรานะคะ
ครับ
และเพื่อนๆเนี่ยสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่กดปุ่มจอยนะคะข้างๆปุ่ม subscribe ค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยนะครับอยากจะขอพูดถึงงานของ Boston Celtics กันสักหน่อย ทีม Boston Celtics ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยถือว่าทีมของพวกเขาเนี่ยมีแกนหลักสำคัญนะครับในอนาคตช่วยทีมไปได้สบายๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง Jayson Tatum Jaylen Brown รวมไปถึงมาคัส สมาร์ทงานหลักๆของพวกเขาในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับนั่นคือการพิจารณาต่อสัญญาออกไปนะครับของอัลฮอร์เฟิร์ดครับแล้วก็แกรนท์วิลเลียมเรียกว่าผลงานของทั้งสองคนนี้เนี่ยนะครับเกินความคาดหมายของแฟนๆ Boston Celtics ด้วยซ้ำไป การยิง 3 คะแนนการ rebound การช่วยกันเล่นเกมรับทุกอย่างเนี่ยนะครับกลายเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จ Boston Celtics ในฤดูกาลที่จบไปเลย ในส่วนของ Jaylen Brown นะครับจริงๆแล้วทางทีม Celtics กับตัวของเขาเนี่ยสามารถเจรจายืดสัญญาออกไปได้อีกนะครับมากที่สุดคือ 3 ปี 119 ล้านเหรียญแต่ด้วยผลงานของ Jaylen Brown ที่สุดยอดขนาดนี้เนี่ยนะครับเชื่อเหลือเกินว่ายังไม่มีการพูดคุยเรื่องการต่อสัญญาแน่นอน เล่นต่อไปเรื่อยๆครับสร้างผลงานต่อไป และเมื่อหมดสัญญาฉบับนี้เมื่อไหร่นะครับตัวของ Jaylen Brown ยังไงก็ต้องได้รับมากกว่า 119 ล้านเหรียญแน่นอน นี่คือในส่วนของผู้เล่นเก่าในทีมนะครับทีนี้หันไปมองในงานของฝ่ายบริหารในการมองหาผู้เล่นครับเข้ามาเสริม หลักๆ แล้วนั่นคือในส่วนของ Playmaker เพราะว่าทุกคนก็ทราบกันดีนะครับว่า Boston Celtics ที่มี Marcus Smart เป็น point guard เนี่ยตัวของ Marcus Smart เนี่ยเขาเด่นในเรื่องการเล่นเกมรับ แต่เขาไม่ใช่ point guard ธรรมชาติคำว่า point guard ธรรมชาติเนี่ยนะครับในจังหวะ บีบจังหวะยากๆ จังหวะที่แบบชี้เป็นชี้ตายแบบนี้เนี่ยเขาสามารถ set play ให้กับทีมได้ ซึ่งเราก็เห็นแล้วนะครับว่าในการแข่งขัน Play-off โดยเฉพาะ NBA Finals เนี่ยเราเห็นการ turnover ที่เยอะมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะของ Jayson Tatum ที่ทางทีมเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆนะครับกลายเป็นต้องให้ Jayson Tatum เนี่ยเขาพยายามสร้างจังหวะในการทำแต้มเอง และหลายต่อหลายครั้งก็เกิดการผิดพลาดเนี่ยแหละครับและเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับว่าทำไมตัวของ Jayson Tatum เนี่ยเขาถึง turnover มากถึง 100 ครั้งนะครับนี่คือมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของการแข่งขัน Play-off แต่เกิดหาคนเข้ามาแบ่งเบาภาระในจุดนี้ได้เนี่ยจะเป็นสิ่งดีๆ มากๆเลยนะครับของ Celtics และปัญหาอีกหนึ่งจุดนะครับในช่วง NBA Finals ที่พวกเราเห็นกันชัดเจนนั่นคือการทำแต้มในส่วนของทัพสำรองนะครับที่ขาดความต่อเนื่องและก็ขาดความสม่ำเสมอ พออัลฮอร์เฟิร์ดนะครับหรือว่าแกรนท์วิลเลียมเนี่ยไม่สามารถที่จะทำแต้มเสริมให้กับ jalen brown Jayson Tatum ได้ boston Celtics สะดุดแล้วก็เริ่มมีปัญหาเลย 2 อย่างนี้เนี่ยคืองานหลักๆของฝ่ายบริหารในช่วงปิดฤดูกาลนะครับจะต้องหาผู้เล่นเข้ามาเสริมอุดรอยรั่วในส่วนนี้ให้จงได้ และหลังจากเวลาผ่านไปไม่นานเท่านั้นเองนะครับพวกเขาก็ทำได้จริงๆนะครับนั่นคือการเทรดเอา Malcolm Brogdon เข้ามา แล้วก็มีการเอาตัว danilo Gallinari เข้ามาครับนี่ถือว่าเป็นงานที่ดีมากๆของ Celtics เลยนะครับ
เรามาดูแพ็กเกจการเทรดกันก่อนเลยนะคะ ระหว่างค่ะ Boston Celtics กับ Indiana Pacers นะคะในการเอาตัว Malcolm Brogdon เนี่ยมาร่วมทีมนะคะ Boston Celtics ค่ะ พวกเขาได้ตัว Malcolm Brogdon ค่ะด้วยการส่งตัวนะคะ Daniel Theis ค่ะ Aaron D. Smith อดีต draft อันดับที่ 14 ปี 2020 จูวานมอร์แกนค่ะ ผู้เล่นที่ไม่ผ่านการ draft ปี 2019 นะคะ Malik Fitts ค่ะ ผู้เล่นที่ไม่ผ่านการ draft ปี 2019 ค่ะ แล้วก็ Nick Stauskas นะคะ แล้วก็สิทธิ์ draft รอบแรกปี 2023 ค่ะแอดมินเอว่ายังไงบ้างคะ
ในการเทรดครั้งนี้เนี่ยสำหรับเพเซอร์ส่วนตัวแอดมินมองว่าพวกเขาควรจะต้องได้อะไรมากกว่านี้นะครับจึงขอให้แค่เกรด C เท่านั้นเอง เพื่อนๆลองดูผู้เล่นที่ทางทีมเพเซอร์ครับได้มาจากการเทรดครั้งนี้ อย่างแดเนียลไทส์เนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่ดีนะครับเป็นมืออาชีพ ไม่สร้างปัญหาใดๆให้กับทีมแน่นอนครับเข้าสู่ห้องพักนักกีฬาสามารถมีเสียงแนะนำน้องๆในทีมได้ แต่ถ้าเกิดมองในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยผู้เล่นอย่างแดเนียลไทส์เนี่ยไม่ได้มีผลกับการทำทีมในอนาคตของเพเซอร์เลยนะครับไทม์ไลน์ของตัวเขาเนี่ยนะครับกับทางทีมเพเซอร์เนี่ยไม่ค่อยลงตัวเท่าที่ควร ไปต่อกันที่แอรอนนีสมิธนะครับแอรอนนีสมิธเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่ยังคงต้องพิสูจน์ตัวเองกันต่อไป ในสมัยที่เขาอยู่กับทางทีม Celtics เนี่ยแฟนๆหลายต่อหลายคนเนี่ยก็คาดหวังนะครับแล้วก็อยากเห็นการพัฒนาของตัวเขาเช่นเดียวกับทางทีมด้วย อยากจะให้เป็นผู้เล่นที่ยิง 3 คะแนนก็ได้เล่นเกมรับก็ดีเป็น 3 and D wing เนี่ยแหละครับทำการเล่นเสริมให้กับ Jayson Tatum ให้กับ jalen brown นะครับแบ่งเบาภาระในการเล่นเกมบุกยามที่ตัวของเขาลงมาในฐานะตัวสำรองอะไรลักษณะแบบนี้ครับแต่จนแล้วจนรอดเนี่ยก็ต้องถือว่าตัวของเขาพัฒนาได้ช้ากว่าที่ทางทีม Boston Celtics เขาคาดหวังนะครับดังนั้นการมาร่วมงานกับทางทีม Pacers ในครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการเล่นอาชีพใหม่ของตัวเขาก็ได้นะครับใน NBA เพราะว่าทางทีม Pacers เนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบกับทางทีม Celtics แล้วเนี่ยความกดดันความคาดหวังต่างๆเนี่ยนะครับจากแฟนๆจากบรรดาสื่อจากบรรดาอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดเทียบกับ Celtics เนี่ยคือห่างกันค่อนข้างเยอะพอไม่มีความกดดันแบบนี้เนี่ยตัวของเขาเนี่ยอาจจะก้าวขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วก็เล่นร่วมกับคนอื่นๆครับในทีม Pacers ได้ลงตัวมากกว่าที่อยู่กับ Celtics ก็เป็นไปได้ เหล่านี้เนี่ยเราต้องมาติดตามชมกันต่อ แต่ในส่วนของคนอื่นๆเนี่ยต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ แม้กระทั่งตัวของแอดมินเนี่ยยังแทบไม่ค่อยได้เห็นการเล่นของพวกเขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างมอร์แกนไม่ว่าจะเป็นอย่างนิกสตาร์สครัสอะไรก็แล้วแต่ถึงบอกว่าทั้งทีมเพเซอร์เนี่ยน่าจะได้ดีกว่านี้นะครับในส่วนของการ draft ที่พวกเขาได้มานะครับสิทธิ์ draft ปี 2023 เนี่ย draft รอบแรกนี้เนี่ยเพื่อนๆลองดูผลงานของทีม Celtics สิครับในฤดูกาลที่จบไปเนี่ยพวกเขาทะลุเข้าสู่ NBA Finals ผู้เล่นอย่าง Jayson Tatum อย่าง Jaylen Brown แบบนี้เนี่ยก็ยังคงมีแต่แข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ ผลงานของทีม Celtics ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยยังไงก็ดีแน่นอน ดังนั้นสิทธิ์ draft ปี 2023 ที่เขาให้มากับทางทีมเพเซอร์เนี่ยนะครับชัดเจนง่ายๆเลยครับมองกันเห็นชัดๆเลย ว่ายังไงสิทธิ์ draft วันนี้เนี่ยก็อยู่ในอันดับที่ 20 กว่าแน่นอน ผู้เล่นระดับ 20 กว่านะครับในการ draft เนี่ยถือว่าทางทีม Celtics เนี่ยไม่ได้เสียอะไรมากมายเลยนะครับทั้งหมดทั้งปวงนะครับที่พูดไปเนี่ยก็เลยเชื่อเหลือเกินนะครับว่าทางทีมแฟนๆของ Pacers เองเนี่ยเขาก็คิดไม่ต่างกับแอดมินรวมไปถึงเพื่อนๆด้วย ว่าพวกเขาควรจะได้มากกว่านี้ การเทรดครั้งนี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยนะครับเห็นชัดเจนเลยว่าทางทีม Pacers เองเนี่ยก็ต้องการที่จะเทรด Malcolm Brogdon เช่นเดียวกัน พอมีข้อเสนอเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็รีบเทรดเลย จริง ๆ แล้วพวกเขาน่าจะช้านิดนึงนะครับแล้วก็มีการเจรจาต่อรองซะหน่อยขอไอ้นี่เพิ่มขอรอบ 2 เพิ่มเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่ครับเพราะว่าสิ่งที่ทางทีม Celtics ให้มาเนี่ยนะครับเรียกว่าแกนหลักของพวกเขาทุกคนเนี่ยก็ยังอยู่กันครบเลยนะครับเรียกว่า Celtics ไม่ได้เสียหายอะไรเลยสิทธิ์ draft ที่ให้มาก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้เสียหายมากเพราะว่าน่าจะอยู่ในระดับท้ายๆครับ20 กว่าแน่นอน แม้ว่าตัวของ Malcolm Brogdon เองเนี่ยนะครับจะมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บก็ตาม แต่ในจุดนี้เนี่ยก็เชื่อเหลือเกินว่าทางทีม Celtics เนี่ยเขาต้องการเอาตัว Malcolm Brogdon เหลือเกินถ้าเพเซอร์เล่นแง่สักนิดนึงนะครับอาจจะได้มากกว่านี้อย่างที่บอกเนี่ยแหละครับน่าเสียดายแทนพวกเขาเหลือเกินพอเป็นแบบนี้เนี่ยนะก็เห็นชัดเจนนะครับว่าแนวทางในการทำทีมในฤดูกาลหน้าเนี่ยพวกเขาก็ต้องเน้นอย่างครับอย่างไทริสแฮร์ริเบอร์ตันคริสดูอาเททีเจแมคคอนเนลรวมไปถึง rookie draft อันดับ 6 นะครับที่พวกเขาเอาเข้ามาอย่างเบเนดิกแมทรินครับเล่นร่วมกับแอรอนนีสมิธเนี่ยนะครับให้ไทม์ไลน์ของทุกคนในทีมเนี่ยเป็นทีมพลังหนุ่มพร้อมๆกันแบบนี้ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับในการเดินหน้าของ Pacers แต่เชื่อเหลือเกินว่าแค่นี้เนี่ยยังไม่พอเราต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับว่าแผนถัดไปของพวกเขาเนี่ยจะเป็นแบบไหนมาติดตามชมไปพร้อมๆกันนะครับ
ตูนว่ากระบวนการสร้างทีมของเพเซอร์เนี่ยยังคงต้องใช้เวลากันอีกพักใหญ่เลยนะคะ นี่ยังมีอย่างมาร์เชอร์เนอร์ค่ะ ที่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงเลยค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีกระแสการเทรดมากมายนะคะ แล้วก็ยังมีบัดดี้ฮิลอีกค่ะ แต่ว่าถ้าหากมีการเทรดเกิดขึ้นเนี่ยตูนเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยก็ต้องได้สิทธิ์ draft แล้วก็ผู้เล่นอายุน้อยค่ะที่พร้อมพัฒนาได้อย่างแน่นอนนะคะ และในส่วนของ Boston Celtics นะคะรวมไปถึงการได้ตัว Danilo Gallinari ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับการเทรดครั้งนี้ของ Boston Celtics เนี่ยนะครับยังไงก็ต้องให้เกรด A นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยไม่ได้เสียแกนหลักสำคัญใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับรวมไปถึงนักกีฬาอายุน้อยที่มีอนาคตไกลของพวกเขาครับอย่างแกรนท์วิลเลียมหรือจะเป็นอย่างเพตันพริชเชตก็ตาม เพื่อนๆลองดูนะครับเขาสามารถปล่อยสัญญาของแดเนียลไทส์ไปได้นะครับรวมไปถึงแอรอนนีสมิธนะครับผู้เล่นที่ไม่สามารถพัฒนาได้อย่างที่ทีมคาดหวัง โดยเฉพาะการเล่นลักษณะ 3 and D อย่างที่บอกเนี่ยนะครับในส่วนของสิทธิ์ draft เนี่ยก็เป็นอันดับท้ายๆแน่นอนครับเพราะว่าในฤดูกาลที่ถึงนี้เนี่ย Boston Celtics ก็ยังคงมีผลงานที่ดี อยู่ในระดับ 20 กว่าแน่นอน ทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยนะครับจึงเชื่อเหลือเกินนะครับว่าใครก็แล้วแต่ที่เห็นดีลครั้งนี้ของ Celtics เนี่ยก็ตกใจเหมือนกันนะครับว่าทำได้ยังไงเนี่ยไม่ได้เสียผู้เล่นตัวหลักๆใดๆทั้งสิ้นเลย แต่สามารถกลับมาอุดรอยรั่วของทีมตัวเองได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะครับการที่พวกเขาเทรดเอาตัว Malcolm Brogdon มาได้เนี่ยจะตอบโจทย์หลายต่อหลายอย่างเลย เพราะอย่างที่บอกเพื่อนๆตอนต้นรายการเนี่ยนะครับทางทีม Celtics เนี่ยเขาต้องการผู้เล่นอย่าง playmaker นะครับมาแบ่งเบาภาระในการ run เกมนะครับของ Jayson Tatum ของ Jaylen Brown การที่ได้ Malcolm Brogdon มาแบบนี้เนี่ยตัวของเขาเนี่ยเป็นลักษณะแบบ combo guard คำว่า combo guard เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งเกมรุกได้เล่นได้ทั้งเกมรับ ตัวของ Malcolm Brogdon ทุกคนทราบกันดีนะครับเขาเป็นนักกีฬาที่เรียกว่าพูดน้อยแต่ต่อยหนักครับเขาถือว่าเป็น1ใน 9 ผู้เล่นนะครับที่อยู่ในคลับ 50 40 90 คลับ 50 40 90 คืออะไร 50 คือสามารถยิง field goal ระดับ 50%ยิง 3 คะแนนระดับ 40%ยิงลูกโทษระดับ 90%นี่คือการเล่นของ Malcolm Brogdon นะครับในช่วงหนึ่ง การเล่นเกมรับของตัวเขาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะครับพอเข้ามาแบบนี้เนี่ยไม่ได้สร้างปัญหาในการเล่นเกมบุกในการเล่นเกมรับเลยตัวของมาคัสสมาร์ทเองเนี่ยสามารถไปเน้นเกมรับได้แบบเต็มๆเลยนะครับนี่คือข้อดีของการมา Malcolm Brogdon แม้ว่าณเวลานี้เนี่ยนะครับตัวของ Malcolm Brogdon เองเนี่ยเขาก็เจอปัญหาเรื่องการบาดเจ็บนะครับเดี๋ยวก็เจ็บนั่นเดี๋ยวก็เจ็บนี่มาโดยตลอดแต่เชื่อเหลือเกินนะครับว่าตราบใดที่ยังมีเขาอยู่ในสนามเนี่ยสามารถแบ่งเบาภาระงานของ Jayson Tatum Jaylen Brown มาคัสสมาร์ทได้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นการถือบอลนะครับสร้างจังหวะให้กับเพื่อน ตัวของเขาเองก็สามารถทำแต้มได้ สามารถดึงความสนใจออกมาจาก Jayson Tatum กับ Jaylen Brown ได้แน่นอนครับคู่แข่งเนี่ยไม่สามารถจะปล่อยได้เลยนะครับเพราะว่าตัวของเขาสามารถยิง 3 คะแนนก็ได้ และเพื่อนๆลองดูครับพอ Malcolm Brogdon มาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยโค้ชอิเมอูโดกาเนี่ยมีทางเลือกเพิ่มมากมายเลยนะครับถ้าเกิดสมมุติตามข่าวเนี่ยนะครับพวกเขายังคงเลือกที่จะใช้ผู้เล่น 5 ตัวแรกชุดเดิมนะครับนั่นคือมาร์คัสสมาร์ทนะครับ Jaylen Brown Jayson Tatum อัลฮอร์เฟิร์ดนะครับแล้วก็โรเบิร์ตวิลเลียมแต่พอเข้าเพลย์ออฟจังหวะบีบๆจังหวะลึกๆเนี่ยเขาสามารถเอา Malcolm Brogdon เนี่ยมายืนเป็น point guard ตัวจริงก็ได้นะครับขยับเอามาคัสสมาร์ทเนี่ยไปเป็นตำแหน่ง 2 แล้วก็เอา Jaylen Brown Jayson Tatum ไปเป็น frontcourt ครับโดยมีโรเบิร์ตวิลเลียมเนี่ยเป็นเซนเตอร์หลัก มันจะทำให้ทีม Celtics เนี่ยดูเร็วดูกระชับดูกระฉับกระเฉงแบบสุดยอดมากๆเลยนะครับนี่คือการที่เขาได้ Malcolm Brogdon มาร่วมทีม และตัวของ Malcolm Brogdon เนี่ยเขาก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าเขารู้สึกตื่นเต้นมากเลยกับการที่ได้มาร่วมงานกับ Boston Celtics เขารู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะคว้าแชมป์ได้ เขาเชื่อเหลือเกินว่าผลงานของเขาการเล่นของเขาเนี่ยจะทำให้ Boston Celtics เนี่ยก้าวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งย้อนกลับไปเนี่ยตัวของเขาอาจจะสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเลขสถิติต่างๆ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยอยากจะสร้างชื่อเช่นเดียวกัน แต่ณเวลานี้เขาบอกว่าการที่เขามาร่วมงานกับทางทีม Celtics เนี่ยสิ่งที่เขาสนใจอย่างเดียวณเวลานี้คือการคว้าแชมป์เท่านั้นเองไอ้เรื่องสถิติเรื่องตัวจริงเรื่องตัวสำรองเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเลย เขาขอทำให้ทางทีม Celtics เนี่ยไปสู่ฝั่งฝันให้จงได้ และเพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าใน NBA Finals ที่จบไปนี้เนี่ย Celtics มีผู้เล่นอย่าง Malcolm Brogdon เข้ามาอยู่ในทีมเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากๆเลยนะครับเพราะว่าจังหวะที่ บีบจังหวะที่ยากๆเนี่ยเขาสามารถดึงเกมให้มันช้าลง จ่ายให้กับ Jayson Tatum ค่อยๆเล่นนะครับมีการ pick and roll ครับให้ตัวของ Jaylen Brown เล่นง่ายขึ้น เหล่านี้เนี่ยแหละครับจะทำให้ทางทีม Celtics น่ากลัวมากๆเลย แล้วก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าในอนาคตเนี่ยยังไงทางทีมของพวกเขามีโอกาสกลับไปใน NBA Finals แน่นอน และถ้าเกิดวันนั้นมาถึงเนี่ยนะครับและ Celtics สามารถลดการ turnover ของพวกเขาเองนะครับจาก 17-18 ครั้งเนี่ยเหลือสัก 13-14 ครั้งเนี่ยโอ้โห banner แชมป์ที่ 18 เนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับและเพื่อนๆลองดูนะครับพวกเขายังคงมีผู้เล่นอย่างเดริกไวท์แกรนท์วิลเลียมเพตันพริชเชอร์ดนักกีฬาคนแรกนะครับที่แอดมินตูเนี่ยเขามีโอกาสได้สัมภาษณ์และยังได้ตัว danilo gallinari เข้ามาร่วมทีมเนี่ยนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยทำให้ทางทีม Celtics เนี่ยสามารถขยับผู้เล่นนะครับตัวจริงตัวสำรองทดแทนกันได้เป็น 10 คนเลยอ่ะเพื่อนๆลองคิดถึงความน่ากลัวของ Celtics ในฤดูกาลที่จะถึงนี้สิครับขอพูดถึงการมาของ danilo gallinari เพิ่มเติมให้เพื่อนๆฟังอีกสักนิดหนึ่งนะครับการมาครั้งนี้เนี่ยตัวของเขาเนี่ยสูงระดับ6ฟุต10นะครับหรือว่า2เมตร8เซนนี่สูงกว่าอัลฮอร์เฟิร์ดด้วยนะครับและเพื่อนๆลองดูการยิง 3 คะแนนของตัว danilo gallinari สิครับตลอดชีวิตการเล่น 13 ฤดูกาลของตัวเขาเนี่ยนะครับยิง 3 คะแนนระดับ 38.2%เรียกว่ายิง 3 คะแนนเนี่ยดีกว่าอัลฮอร์เฟิร์ดด้วยนะครับและตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นมาเนี่ยการยิง 3 คะแนนของ danilo gallinari เนี่ยขยับขึ้นมาอีกนะครับอยู่ที่ 40.8%นี่คือค่าเฉลี่ย อายุก็น้อยกว่าตัวก็ใหญ่กว่านะครับยิง 3 คะแนนก็ดีกว่า จินตนาการต่อไปครับถ้าเกิดเข้า NBA Finals เนี่ยปัญหาก่อนหน้านี้ที่บอกเพื่อนๆว่าทัพสำรองของพวกเขาเนี่ยขาดแต้มที่สม่ำเสมอขาดความต่อเนื่อง พอได้ danilo gallinari เข้ามานะครับพอสมมุติว่าเกมไหนก็แล้วแต่ที่อัลฮอร์เฟิร์ดเนี่ยเกมบุกของเขาไม่เดินเนี่ยตัวของ danilo gallinari เนี่ยเข้ามาเสริมได้แน่นอน และถ้าเกิดสมมุติว่าเพตันพริชเชอร์ดเนี่ยเขามีการเล่นที่สม่ำเสมอมากขึ้นนะครับนิ่งมากขึ้นประสบการณ์มากขึ้นเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ความครบเครื่องของ Celtics ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงตัวสำรองเนี่ยน่ากลัวสุดๆเลยนะครับสรุปแล้วเนี่ยนะครับหลังจากจบ NBA Finals ไม่ถึงเดือนเท่านั้นนะครับฝ่ายบริหารของ Boston Celtics เนี่ยทำงานได้เยี่ยมมากๆเลย พวกเขาแก้ปัญหาของทีมที่เกิดขึ้นได้อย่างหมดจดมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Playmaker ก็ได้ Malcolm Brogdon เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทัพสำรองที่ขาดความสม่ำเสมอก็ได้ Danilo Gallinari เข้ามานะครับนี่คืองานที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยของฝ่ายบริหาร สิ่งที่เหลือความกังวลอย่างเดียวครับนั่นคือการเล่นเกมรับของ Danilo Gallinari กับอัลฮอร์เฟิร์ดเนี่ยแหละครับเราเห็นนะครับการสลับตัวประกบพอเขาโดนเปลี่ยนไปเป็นอย่างสเตฟเฟนเคอร์รีเข้ามาเนี่ยต้องไปประกบกะที่เร็วๆเนี่ยนี่คือปัญหาอย่างหนึ่งครับแต่ก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าโค้ชอิเมอุโดกาเนี่ยเขาจะต้องแก้ปัญหาเหล่านี้ที่เกิดขึ้นครับเพราะว่ามีประสบการณ์และใน NBA Finals เนี่ยเจอสเตฟเฟนเคอร์รีเนี่ยโหเอาตัวใหญ่เข้ามาประกบก็เจอข้ามเข้าไป เราต้องมารอติดตามชมกันนะครับแต่ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยถือว่างานของ Boston Celtics เนี่ยเยี่ยมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับว่าตัวของ Danilo Gallinari เนี่ยเขาคือนักกีฬาที่กำลังจะรับสัญญาระดับ 20 ล้านเหรียญนะครับสุดท้ายพอไปอยู่กับทางสเปอร์ปุ๊บเนี่ยก็มีการ buy out และก็กลายเป็นไปอยู่ Celtics เนี่ยนะครับไปคว้ามาด้วย mid level exception ครับ2ปี 13 ล้านเหรียญนะเรียกว่าคุ้มเกินคุ้มมากๆเลยเป็นโชคดีของ Celtics มากๆ ดังนั้นแฟนๆ Celtics ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับลุ้นสนุกแน่นอน ขอแค่ทีมพลังหนุ่มตัวหลักของพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็น Jayson Tatum หรือว่า Jaylen Brown เนี่ยไม่เจออาการบาดเจ็บหนักรบกวนใดๆทั้งสิ้นนะครับแฟนๆมีโอกาสลุ้น banner ที่ 18 กันต่อเลยนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะปวดใจนิดนึงแต่ในฤดูกาลนี้ยังคงมีโอกาสลุ้นกันต่อไปครับ
ฟังดูแล้วเนี่ยค่ะตูนนึกถึงบรรยากาศในสนาม TD Garden เนี่ยก็สยองแล้วค่ะ ความบ้าคลั่งของแฟนๆนะคะ ที่มีให้กับทีมค่ะ ความรักค่ะที่พวกเขาเนี่ยมีให้กับทีมเนี่ยนะคะ คือสุดยอดเลยจริงๆค่ะ และประธานฝ่ายบาสของทีมนะคะ อย่างบราสสตีเวนเนี่ยก็ตอบแทนความรักของแฟนๆเนี่ยได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ เพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างคะสำหรับดีลนี้ค่ะ และการสร้างทีมของ Boston Celtics คอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ค่ะไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆนะคะ และยังมีคอนเทนต์อื่นๆอีกมากมายให้เพื่อนได้รับชมกันค่ะ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ